สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะยัง ตอนนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ 12 ธันวา 2563 นะคะ เรากำลังจะไปที่ ไปวังหลัง โอเค วังหลัง แต่ว่าอันนี้นะคะ ครูดาวนะคะไม่ออกดิไม่ออกดิ อ่ะคุณครูดาวนะคะ เรากำลังจะไปที่ตลาดวังหลัง แต่ว่าเราจะไปรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ไปรอคุณเอนะคะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้ว ก็ได้อยู่นะคะ นิดนึง เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเงา
พูดอะไรกับกล้องบ้างคะ
นี่อัดวิดีโออีกแล้ว <laughs> คือไม่เคยผ่านในคลิปเลย วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปวังหลังค่ะไกด์
เราจะขึ้นเรือเราจะขึ้นรถค่ะ
อุ้ยอยากขึ้นเรือ
อ๋องั้นเรา อีกคำถามเราจะนั่งแท็กซี่ไปขึ้นเรือหรือเราจะนั่งรถไฟฟ้าไปขึ้นเรือคะ
เอานั่งรถไฟฟ้าเหรอ
รถไฟฟ้าก็ถึงท่าเรือบางโพเลยเหมือนกัน
เอาเหรอ งั้นขึ้น BTS ดีกว่า
อ่าได้ ไปไหนต่อไม่รู้ ไปวังหลังเราข้ามมาท่ามหาราชเดี๋ยวกัน
ได้
เน้นถ่ายรูป
ไปถ่ายรูป
ใช่เน้น
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออใกล้เกิน ฉันน่าฉันต้องบอก
อันนี้นะคะเราจะมารีวิวเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณเอนะคะ คุณเอเดี๋ยวให้ดูหน่อย อันนี้เพื่อนคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณเอนะคะ อยู่ด้วยกันมา 20 ปีนะคะ ตั้งแต่อยู่ป.1 นะคะ จนตอนนี้เรียนจบปริญญาตรีและทำงานแล้วนะคะ ที่บ้านรวยมากนะคะ <laughs> ปล่อยเงินกู้ด้วยนะคะ
รวยนี่ค่ะ
โสดด้วยค่ะ สวยด้วยค่ะ แล้วก็
ช่วยใช้หนี้ได้
นิสัยดีค่ะ ช่วยใช้หนี้อะไรล่ะ อย่าไปบอกเขาดิ
นี่คอนโดนะ
อันนี้คอนโด แล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กค่ะ สูง 150ถึง160 นะคะ ตัวผอมๆค่ะ
หลอกลวงเนี่ย
อุ้ยถ้าเธอแบบ อ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยว
แว
ไปใกล้กัน
แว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  อ่ะตัวเองอ่ะเดี๋ยวมาดูเรือกัน เออ
ระวังนะ ระวัง อ๋อมี
อ่ะแล้วเราขึ้นตรงไหน
เนี่ยให้เขาเทียบท่า สวัสดี ครับ วันนี้เหลือ2 ลูก2 ลูก เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นั่งท้ายเรือเลยค่ะ เชิญค่ะ
เข้าไปข้างในเหรอ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะอะไรนะท่าวังหลัง
ทางลงหนัก
ท่าวังหลังวังท่าหลัง
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
นี่ พี่ทียูทูบเบอร์ ไปไงคะไกด์ ไกด์เอาไงต่อ
ไปไหนดีเดินเที่ยวก่อนหิวเราค่อยกิน
หิวยังเอ๊ะไม่ได้กินข้าวเช้า
เนาะ ยัง ได้อยู่ยังไม่เที่ยงได้อยู่
ได้อยู่อ่ะไปเดินไป เขามีปลาหางนกยูงขายป่ะ
เดี๋ยวนะเรากำลังหาปลา
ที่มีอยู่ยังดูแลไม่ได้เลย
ไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่มา
เฮ้ยครูดาวนะคะ มันติดฉันด้วยหรือไง รถตำเอานะ Where you come from?
ลาว
Yes, I know. ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ เป็นโกดัง ขายรองเท้าไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรตลาดรองเท้ามือสองรองเท้ามือสองอยู่ใน
ตลาดของมือสอง
ตลาดของมือสองอยู่ในวังหลังนะคะ มีทุกอย่างมีกระเป๋ามีเสื้อกันหนาวมีกางเกงยีนชุดจีน ถูกมากนี่อันนี้นะคะ40 บาท3ตัว100แต่บรรยากาศก็จะร้อนนิดนึง
ไม่นิดนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไปนี่ได้เสื้อมาใหม่จ้ะ อันนี้ครูดาวเลือกให้
เท่าไหร่คะเสื้อเท่าไหร่
130ค่ะ
ไม่ใช่3 ตัว 100หรอ
ไม่ใช่
สีขาว
โอ้ยรองเท้า แกเมื่อก่อนฉันชอบใส่อย่างนี้ เมื่อก่อนชอบใส่อย่างนี้ โอ้ยนี่เยอะเลย รู้สึกไงบ้างคะกับการมาเที่ยววังหลัง
ประทับใจมาก
มันเหมือนกับในรูปที่คุณดูไหม
ไม่เหมือน
ในรูปมันเป็นไงสภาพจริงเป็นไง
มันเชิญชวนอ่ะน่ามาเที่ยวอ่ะแต่อันนี้มันก็มีที่เที่ยวเยอะแหละแต่มันร้อนไปหน่อยคนเยอะด้วย
แล้วจะ ผิดหวังไหมให้กี่คะแนนอะ วังหลังอะที่คุณ
เฮ้ยแต่เขาโจมตีฉันพูดงั้น
<laughs> ไม่อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัว ไม่มีใครดูหรอกนอกจากนักเรียนฉันอะ
เต็มแปดนะเต็มแปด
เต็ม8อะไรเต็ม10ให้8หรือว่าไงเต็ม10ให้8นะ
ตาม
อันนี้มาบ่อยละ นะ
อยู่ไกลกัน
โอเค ล่ะทุกคนคะตอนนี้นะเราก็เข้ามานั่งในร้านซูชิ เอ้ย ร้านอะไรนะ ร้าน
ซูชิ
ซูชิวังหลัง
อรไทย
ฮะ
อรไทย
ซูชิวังหลังอรไทยนะคะ
สุดๆอ่ะ
ก็ ข้างนอกมันก็ร้อนอ่ะเนาะเราก็เลยเข้ามานั่งข้างในเว้ย
โหถ้าเอไม่อยู่บ่อยๆเอก็ ตะลอนเลย
ถ้ามันคว่ำขึ้นมาล่ะ
คือ อยู่หอมันเบื่อขอได้ออกแบบขับเป็นขับรถเล่น
ข้างนอกมันก็ร้อนนะคะเราก็เลยต้องมานั่งหาแอร์นั่งรับประทานอาหารนะคะพักเที่ยงเสร็จแล้วเราก็จะไปที่วัดอรุณโดยการขี่เรือไปเหมือนเดิมนะคะ
ไปนั่งร้านไหนก็นั่ง พูดไปเลยเหรอ
เหนื่อยนิดนึงนะทุกคนถ้าสมมติว่าคนที่อยู่แถวนี้เนาะเขาก็คงชินแหละแต่ว่าสำหรับเราก็ คนเยอะไป คนเยอะ แล้วก็ทางเดินแคบตามภาษาตรอกอะไร ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง นักเรียนนะคะนักเรียนคนไหนที่อยากจะมานะคะก็ขี่เรือ ตามคุณครูมาก็ได้ ขึ้นรถ505นะคะลงบางโพนะ แล้วก็ มาที่ท่าเรือโป๊ะเรือบางโพนะคะ เสร็จแล้วก็ ขึ้นเรือมาที่ท่าวังพระท่าวังหลัง ท่าเรือวังหลังนะ ราคาคนละ15 บาทเองนะคะ เดี๋ยวเรารออาหาร เดี๋ยว insert อาหารให้ดูนะคะ
โอเค แล้วคุยกันใหม่